มากกว่าอลังการยิ่งใหญ่สนั่นประเทศไทย โดนใจสายมูกับพิธีบวงสรวงชูชัยบุรีศรีศิวะมหาเทพ อัญมณีพระมหาศิวลึงค์หยกแห่งเดียวในโลกที่ยิ่งใหญ่และเลอค่าที่สุดในประเทศไทย จัดจบตื่นตาตื่นใจไปแล้วที่อาณาจักรชูชัยบุรีศรีอัมพวาใกล้ตลาดน้ำอัมพวาสมุทรสงคราม นำโดยเจ้าแม่เพชรพันล้านชูชัยชัยฤทธิเลิศจากเพจและช่องชูชัยเดอะยูนิเวิร์ส
ก็รู้สึกราบรื่นดีแล้วก็รู้สึกมีพลังบวกนะแล้วก็ทุกอย่างราบรื่นดี มีคนประมูลแล้วก็ตั้งแต่เช้าแล้วเกจิอาจารย์มาแบบคือมันเป็นเรื่อง incredible อ่ะที่จะเชิญเกจิอาจารย์ให้เวลาตรงเวลาเนี่ยยากมากพี่ใช้เวลา6 เดือนนะ กว่าจะได้คิวก็มาเป็นวันที่8 เดือน 12เป็นวันเลขดีอีก แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเจออาจารย์เชียงนะบวงสรวงน้องเห็นเนาะโอ้ยขนลุกเลยเหมือนองค์ลงอ่ะท่านบวงสรวงแบบ ก็เรียกจิตวิญญาณเลยเนาะ
ครับ
แล้วก็มีแฟนโชว์นี่ก็เรียกว่าเหล่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยให้เกียรติพี่มากทุกคนมาด้วยใจด้วยแบบก็เรียกพร้อมใจกันเลย
30-40 คนเลยนะเกินด้วยเกินด้วย
ใช่ 30 คนเครื่องเพชรทั้งหมดก็ประมาณเกือบ 6,000 ล้านที่ทำเที่ยวนี้ชุดหนึ่งประมาณ200 ล้าน
เห็นไหมผมบอกแล้วขอเสี้ยวเดียวขอเสี้ยวเดียวพี่ชูชัยพอแล้ว
ให้เดินเลย ฮะแล้วก็ข้อสำคัญคือได้น้องอาร์ตมา
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็น้องบอยมาเพราะเคยร่วมงานกันและเป็นดาราที่ถูกใจมาก
ขอบคุณครับ
ตรงกับคอนเซ็ปต์เลยเป็นพระศิวะมหาเทพกับมหาพราหมณ์เนาะส่วนพี่ก็เป็นเจ้าของโครงการ
นี่
อะไรแบบนี้ครับ
ก็ยินดีด้วยครับที่จริงๆพี่ชูชัยเขาจะเป็นสายมูอยู่แล้วเป็นสายมูอยู่แล้วก็ได้ยินเรื่องที่พี่ชูชัยเขานับถือมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยคือรู้จักพี่ชูชัยมานานมากแล้วก็จะเห็นพูดถึงอย่างนี้เรื่อยๆครับวันนี้ก็มีโอกาสมาได้ประมูลเป็นพระศิวลึงพิงโก อันนี้ได้แบบ6
ใช่
หลักเลยนะ6 หลักนะฮะอันนี้ใช่6 หลักครับก็ดีใจด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ชูชัยฮะที่ให้มาร่วมงานดีๆแบบนี้นะฮะ
<laughs> ยินดียินดีเพราะเป็นน้องรัก
ขอตังค์สักเสี้ยวหนึ่งนะ
รู้จักกัน <laughs> เขาขยันทำมากินเป็นลูกกตัญญูเราเห็นวันนั้นเราดูในไลฟ์สด ยังสั่งออเดอร์มาเลย
สั่ งให้ไปส่งเลย
ใช่เพราะชอบคนทำมาหากินสู้ชีวิตแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเนาะ
ครับเช่นกันครับก็ขอบคุณพี่ชูชัยเหมือนกันครับปีที่แล้ว
น้องบอยก็เคยร่วมงานบริจาคโลหิตสายบุญชอบมาก
ใช่ ปีที่แล้วน้องชายผมมาด้วยผมก็เลยได้อานิสงส์มาในปีนี้ครับ
น่ารักมาก <laughs>
<laughs> ก็ดีใจครับปกติแล้วถ้าเรื่องเพชรเรื่องทองก็ต้องแบบต้องไว้ใจพี่ชูชัยต้องมั่นใจได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าคราวนี้ก็แบบเหมือนกับมาในรูปแบบของพระศิวลึงซึ่งแบบสามารถบูชาได้แล้วก็เป็นตัวแทนของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองความ สิ่งดีๆในชีวิตอะครับก็วันนี้ก็มี3องค์นะครับให้แบบ
ฮะ ใช่
ใช่
ว่าผู้ร่วมศรัทธามาประมูลไปครับก็ ถือว่ายินดีกับทุกท่านด้วย
สามองค์นี้ 7 หลักนะฮะบอกเลย 7 หลักกว่านะฮะ
รวบใช่
ใช่
แล้วก็คือพี่ชูชัยบอกว่าจะเป็น3องค์ที่ไม่ผลิตอีกแล้ว
ใช่
ไม่ผิดอีกแล้วใช่เรียกว่าสามองค์ในโลกนี้
ไม่ไปอีกแล้ว นี่
ถ้าพูดได้เลยไม่ทำอีกแล้ว
ครับ
ดีครับวันนี้ก็รู้สึกว่ามาได้ทำงานด้วย
ครับ
ได้สัมผัสด้วยนะ
ได้สัมผัสด้วยแล้วก็ได้สิ่งดีๆในชีวิตด้วยครับก็โอ้ความจริงแล้วทุกคนก็มีเรื่องสิ่งต่างๆที่แบบเป็นความเชื่อของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเองก็มีสิ่งที่บูชาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นั่นน่ะ
อ่า ก็มี
อย่า
สิครับ
พูดอยู่ในสื่อเราก็มีพูดอยู่เรื่อยๆเนาะว่าคนเราอ่ะต้องมีความวินัยตัวเองมีความมานะมีความภาคเพียรมีความอดทนแต่สิ่งหนึ่งที่เราเก่งด้วยโชคดีด้วยก็ไม่เท่ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้เคียงเรายามเราท้อหรืออะไรเนี่ยท่านให้กำลังใจเราและเป็นอะไรที่ซื่อสัตย์กับตัวเราด้วยการกระทำคิดดีพูดดีทำดี
บอกว่าเหมือนฮะอย่าบอกว่าเหมือนขอนิดเดียว
แต่ถ้าเรามีวินัยแล้วก็ไปเที่ยวถามคนนี้มีปัญหาชีวิตบางคนเนี่ย
เก่งบวกเฮง
คือให้คำตอบที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็เราเป็นนินทาได้ด้วยแต่ท่านคงไม่ให้เราเป็นนินทาแต่ท่านเป็นกำลังใจเราให้เรามีสติปัญญาอยู่กับรักษาใจแล้วเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วถ้าคุณมีบุญจริงมากระหน่ำเลยสายบุญพี่เชื่อเรื่องพวกนี้ นะครับก็จะฝากไว้นะคะทุกท่านที่อยากจะบูชาสิ่งที่เป็นกำลังใจแล้วก็มาเป็นลูกหลานท่าน มามีความโชคดีประสบความสำเร็จแล้วก็ได้สิ่งมาแบบ incredible ในชีวิตคุณเนี่ยต้องบูชาองค์พระศิวลึงซึ่งพี่ทำอยู่แล้วแล้วพี่เอาตัวพี่เองเนี่ยทดสอบ มาตลอดชีวิตเลยถึงกล้าทำนี้เพราะมันคือเครดิตชีวิตพี่ล้วนๆเลย แต่ก็มีคนหลายคนเนี่ยอยากบูชาพระศิวลึงเนาะแต่ก็ไม่รู้จะไปบูชาที่ไหนเพราะส่วนใหญ่ที่ออกมาจะเป็นรูปลักษณ์เหมือนกับสิ่งที่ดูแล้วเป็นเหมือนก็เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนปัดขิกเนาะที่อาจจะดูเหมือนเป็นอะไรที่ดูไม่สวยงามกลัวไม่กล้าใส่ พี่เลยออกแบบมาทุกคนบอกโอ้ ตายแล้วดูแล้วน่าเลื่อมใสจังเลยดูแล้วไม่เหมือนที่เราคิดขึ้นมาดังนั้นสิ่งนี้คิดว่าคนจะกล้าบูชาละเพราะไม่มีใครทำเลยแล้วก็บังเอิญเรามีรากฐานสตอรี่ที่เราทำจริงมาตั้งแต่เล็กแล้วก็ที่นี่เรามีเทวสถานองค์พระศิวลึงที่มูลค่าเกือบพันล้านอยู่ที่นี่ฝังเพชรจริงอะไรจริงหมดเลย ซึ่งสิ่งนี้คือมันเป็นความจริงกับชีวิตพี่ คือทุกอย่างมันเป็นจริงอ่ะแล้วก็อยากบอกต่อไปครับ